สวัสดีอาจารย์และเพื่อนๆม.5/4 ทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์สัตวแพทย์หญิงวิภาพรพานิชพันธ์หรือคุณหมอหนูครับ สวัสดีครับหมอ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เรื่องหัวข้อที่ผมจะมาสัมภาษณ์วันนี้ หัวข้อแรกเป็นการศึกษาของอาชีพสัตวแพทย์นะครับ เป็นการศึกษาตั้งแต่ระดับม.ปลายถึงระดับมหาวิทยาลัยนะครับเชิญคุณหมอครับ
ค่ะ ส่วนใหญ่เด็กที่จะมาเรียนสัตวแพทย์อะค่ะ ก็คือจะต้องจบสายวิทย์มาก่อน แล้วก็วิชาที่ใช้หลักๆในช่วงระหว่างเรียนสัตวแพทย์เนี่ยก็จะเป็นชีวะ รองลงมาก็จะเป็นเคมี อือฮึแล้วส่วนวิชาเลขกับฟิสิกส์เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละมหาลัยเนี่ยจะจัดวิชาเรียนให้เด็กเรียนยังไง ค่ะ
โอเคครับเราก็ได้รู้แล้วนะครับว่าเราต้องศึกษาอะไรกันมาก่อนที่จะเป็นสัตวแพทย์โอเคครับงั้นหัวข้อถัดไปคือลักษณะงานของอาชีพสัตวแพทย์นะครับ เชิญคุณหมอเลยครับ
ลักษณะงานของสัตวแพทย์นะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเรียนจบมาเนี่ยแล้วเราชอบทางแนวทางไหน บางคนอาจจะไปเปิดคลินิกเป็นของตัวเองบางคนไปเป็นเซลล์วิ่งตามบริษัทต่างๆเซลล์ขายยาเซลล์ขายอาหาร บางคนเป็นอาจารย์ไปเป็นนักวิชาการตามบริษัท
ครับ
ค่ะ
โอเคนะครับ งั้นหัวข้อต่อไปที่ผมจะถามคุณหมอคือบุคลิกภาพของสัตวแพทย์นะครับคือเป็นสัตวแพทย์แล้วเราต้องวางตัวยังไงบ้าง
เป็นสัตวแพทย์แล้วจะต้องวางตัวยังไงบ้าง ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นโดยหลักๆแล้วอ่ะก็คือมันก็จะเป็นตัวเราที่เป็นปกติเนี่ยค่ะเพียงแต่ว่าในระหว่างที่เราเรียนเนี่ยบุคลิกของเราหรืออะไรพวกเนี้ยอาจารย์เขาจะจับแบบเหมือนแป้งสักก้อนหนึ่งอะตบซ้ายตบขวาให้มันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาอะไรอย่างนั้นแล้วก็โดยทั่วๆไปอย่างทำงานในคลินิกเนี่ยถ้าเราจะมาแบบคุยทีเล่นทีจริงกับลูกค้าหรืออะไรประมาณเนี้ย มันก็คงดูไม่น่าเชื่อถือพูดจาแบบเด็กๆแบบอ้องแอ้งอ้องแอ้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็คงดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องมีแบบ นิ่งสุขุมสักนิดนึง
โอเคครับงั้นถัดไปที่ผมจะสัมภาษณ์คุณหมอจะเป็น รายได้ของอาชีพนี้นะครับว่าประกอบอาชีพนี้แล้วมีรายได้ยังไงบ้างรายได้ดีหรือเปล่า
รายได้ของอาชีพก็ขึ้นอยู่กับว่าน้องๆที่เรียนสัตวแพทย์เนี่ยจบไปแล้วไปทำอะไร ถ้าอย่างหลักๆเนี่ยถ้าทำงานเป็นเซลล์อะไรพวกเนี้ยค่ะเงินเดือนก็จะสตาร์ทประมาณหมื่นต้นๆแต่ว่านั่นก็คือไม่รวมค่าคอมไม่รวมค่าน้ำมันไม่รวมค่าโทรศัพท์ไม่รวมต่างๆอีกมากมายถ้าเป็นสัตวแพทย์ประจำคลินิกเงินเดือนก็จะสตาร์ทอยู่ประมาณหมื่นปลายๆแล้วก็จะได้เปอร์เซ็นต์ในการรักษาเปอร์เซ็นต์ในการผ่าตัดต่างหากถ้าไปเป็นพวกข้าราชการทำงานกรมอะไรพวกนั้นเงินเดือนมันจะอยู่ไม่ถึงหมื่นแต่ว่ามันจะมีสามารถเบิกได้เวลาเจ็บป่วยเราเบิกได้พ่อแม่เราเบิกได้ ค่ะ
ครับ โอเคครับต่อไปเป็นหัวข้อความก้าวหน้าของอาชีพสัตวแพทย์นะครับขอเชิญคุณหมอเลยครับ
ความก้าวหน้าก็ขึ้นอยู่กับสายที่เราเลือกอีกอะค่ะขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะทำงานในแบบไหนถ้าอย่างเราไปทำงานเป็นอาจารย์สอนตามมหาวิทยาลัยสอนพวกเด็กสัตวแพทย์รุ่นใหม่ๆอะไรพวกเนี้ยค่ะโอกาสความก้าวหน้าก็อาจจะเลื่อนจากเป็นอาจารย์เล็กๆอยู่ในคณะก็อาจจะเลื่อนไปเป็นหัวหน้าภาควิชาเลื่อนไปเป็นรองคณบดีคณบดีอะไรอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ
อือฮึ เออหรือไม่ก็ถ้าเราไปเป็นพวกตามบริษัทก็คงจะเลื่อนเป็น step step ขึ้นไปจากเป็นลูกน้องก็ค่อยๆไปเป็นหัวหน้าเขาอะไรอย่างนั้น
ครับผม โอเคครับ เราก็ได้รู้เกี่ยวกับความก้าวหน้าของอาชีพสัตวแพทย์แล้ว แล้วอย่างโอกาสในการศึกษาต่อคุณหมอคิดว่าเราจะศึกษาต่อในด้านไหนได้ยังไงบ้างครับ
โอกาสในการศึกษาต่อ ขึ้นอยู่กับหลายๆปัจจัยอะนะคะอย่างเช่นศึกษาต่อด้วยทุนของเราเองทุนของรัฐบาลทุนของมหาลัยถ้าอย่างทุนของเราเองเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีแบบว่าไปเรียนต่อปโทลักษณะแบบเรียนต่อทางด้านสูติที่เกี่ยวกับพวกทำคลอดสัตว์ใหญ่อะไรอย่างนั้นเรียนต่อทางด้านศิลเรียกว่าไงอะศัลยกรรมพื้นฐานทั่วไปหรือว่าอาจจะเป็นการไป take course สั้นๆเรียนเกี่ยวกับพวก Exotic Pet เรียนเกี่ยวกับพวกศัลยกรรมกระดูกอะไรพวกนั้น แล้วก็ถ้าเป็นทุนการศึกษาจากที่มหาวิทยาลัยอะไรพวกเนี้ยค่ะมันก็จะมีอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วแต่นั้นจะเป็นลักษณะทุนส่งไปเรียนต่อเมืองนอกอาจจะเป็นไปเรียนแล้วกลับมาใช้ทุนเป็นอาจารย์สอนตามมหาลัยอะไรอย่างนั้น
ถ้างั้นต่อไปผมจะให้คุณหมอพูดในเรื่องของอุปสรรคในการทำงานครับแบบเรียนจบสัตวแพทย์มาแล้ว ตอนเราทำงานเราต้องเจอกับอะไรบ้างครับ
อันนี้พูดในฐานะที่เป็นสัตวแพทย์ที่ทำคลินิกอะนะคะที่ทำสัตว์เล็กทำหมาทำแมวอะไรพวกเนี้ยค่ะก็อุปสรรคส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นการสื่อสารกับลูกค้าการที่บางทีเราสื่อสารไปแล้วลูกค้าไม่ค่อยเข้าใจอะไรประมาณนั้นมากกว่าส่วนอื่นๆเนี่ยคือด้วยตัวพี่ไม่มีประสบการณ์ในการทำบริษัทในการทำเป็นอาจารย์หรืออะไรประมาณเนี้ย
ถ้างั้นเราจะมาดูในจุดแข็งและจุดอ่อนของอาชีพสัตวแพทย์กันนะครับขอเชิญคุณหมอ
จุดอ่อนกับจุดแข็ง จุดแข็งเนี่ยหนึ่งคือเรา เหมือนมันเป็น วิชาที่เราเรียนมาแล้วมันเป็นสายอาชีพอะค่ะก็คือจบมาเนี่ยเราเป็นสัตวแพทย์ได้อย่างถ้าเราไม่อยากทำบริษัทไม่อยากเป็นเซลล์เราก็ไปสามารถไปทำงานตามคลินิกตามโรงพยาบาลสัตว์ได้หรือว่าถ้าอย่างในกรณีที่เราเบื่อที่จะทำงานที่คลินิกหรือโรงพยาบาลสัตว์เราก็ยังไปสอบเข้ากรมปศุสัตว์ได้หรืออะไรประมาณนั้นมัน พี่ว่าสายงานมันไม่ค่อยตันอะมันไปได้เรื่อยๆจุดอ่อนของอาชีพก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเลือกที่จะทำงานในแบบไหนทุกๆอาชีพมันมีจุดอ่อนอยู่แล้วอย่างของพี่อะทำคลินิกมีโอกาสอยู่แล้วที่จะโดนหมากัดแมวกัดโดนแน่ๆบางทีเจอหมาตัวใหญ่ๆที่แบบมันดุมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เจ้าของก็จับไม่ได้อย่างนั้นก็เคยเจอเหมือนกัน
ถ้างั้นนะครับเราจะให้คุณหมอถ้างั้นนะครับเราจะให้คุณหมอมาฝากเกี่ยวกับข้อคิดในการประกอบอาชีพนี้แล้วเป็นข้อเสนอแนะนะต่อไปนะครับ
หลายๆคนที่อยากจะมาเป็นสัตวแพทย์อะค่ะจะคิดว่าโอ๊ยรักหมาชอบแมวอยากเจอหมาน่ารักๆอะไรอย่างงั้นแต่จริงๆแล้วในความเป็นจริงอะค่ะการที่มาทำคลินิกที่จะมาเจอน้องหมาน้องแมวเนี่ยโอกาสที่จะเจอน้องหมาน้องแมวน่ารักเนี่ยประมาณ 20% นอกนั้นสภาพก็จะเป็นแบบว่าโดนกัดเป็นแผลป่วยไม่สบายอาการบางทีมาแบบว่าโคม่ามาแล้วภาพที่เห็นอะไรพวกเนี้ยมันก็จะไม่ค่อยบันเทิงตาสักเท่าไร อือฮึค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับช่วงสุดท้ายนี่คือความภาคภูมิใจในการประกอบอาชีพสัตวแพทย์นะครับอยากจะถามคุณหมอว่ารู้สึกยังไงบ้างที่ได้ทำอาชีพนี้มีความภูมิใจแบบเรื่องอะไรบ้าง
หลักๆเลยด้วยพี่ทำคลินิกอะนะคะพี่ก็จะอยู่คลุกคลีกับน้องหมาน้องแมวมากกว่าความภูมิใจที่พี่ได้มาทำก็คือพี่รู้สึกว่าพี่ได้ช่วยชีวิตน้องหมาน้องแมวที่บางตัวอาจจะแค่เจ็บป่วยนิดๆหน่อยๆบางตัวอาจจะมาด้วยอาการค่อนข้างที่จะรุนแรงบางตัวรอดบางตัวไม่รอดแต่อย่างน้อยมันก็ภูมิใจอะว่าเออเขาป่วยมาแล้วเราสามารถทำให้เขาหายได้
โอเคครับ งั้นผมขอจบการนำเสนองานเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณคุณหมอมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ